ข่าวว่า ทหารเขมรแม่นยังไม่ได้เริ่มยิงกับเรายังไม่มีการ ปะทะกันเล็กๆเลยนะครับ มันจัดงานศพรอเข้าไว้แล้วนะครับ ไอ้ทูตที่ไปดูเนี่ยทำไมไม่เปิดศพดูเล่าทำไมไม่ชันสูตรบาดแผลเล่า ว่าตายเพราะ กระสุนขนาดใดวิถีกระสุนไปจากฝั่งไทยหรือเปล่า หรือแม่นเมาแล้วยิงกันเองก็ไม่รู้ นะครับ มากล่าวหานี่เรื่องระหว่างประเทศนะครับ ไม่ได้มีการพิสูจน์อะไรให้แน่ชัดเลยนะครับ และรูกระสุนที่ ปูนฝาปูนผนังปูนข้างบ้าน ประชาชนชาวเขมรเนี่ย มันรูกระสุนจาก เอ็ม สิบหก หรือจากอาก้า ไม่มีการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เลยนะครับ สร้างเรื่องมาแล้วก็ประโคมข่าวว่าทหารไทย ยิงประชาชนชาวกัมพูชา เลวจริงๆกับระเบิดก็ไม่ยอมรับ มีคลิปเสียงออกมาแล้วว่าผู้พันมันสั่งให้มาวางกับระเบิดในเขตประเทศไทย กับระเบิดที่เราไปเก็บกู้ก็ไม่ใหม่ ไม่ใหม่ นะครับ แล้วก็มาอ้างว่า กับระเบิดเก่า สรุปก็คือคุยกับเขมรไม่รู้เรื่องไม่ต้องไปคุยกับมันละครับ ไอ้สองพ่อลูกคู่นี้ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ย ดีครับ รัฐบาลไทยไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วครับ นะครับ และคนอื่นก็ไม่ต้องมายุ่งแต่สำหรับประเทศมหาอำนาจที่ยื่นมือเข้ามา ยุ่งเกี่ยวด้วยเช่นสหรัฐอเมริกา ผมมองว่าเราเองก็ไม่ต้องไปพูดอวดดื้อถือดีกับเขาเขาเป็นชาติมหาอำนาจนะครับ เดี๋ยวเรื่องมันจะส่งผลกระทบตามมาก็บอกว่า สถานการณ์และความจริงเป็นเช่นนี้ผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาก็มีการข่าว น่าจะให้ความเป็นธรรมกับประเทศไทยและเห็นใจประเทศไทยนะครับ ที่ทางกัมพูชาไม่ยอมปฏิบัติตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับไทย ข้อตกลงอันหนึ่งก็คือ จะร่วมกันเก็บกู้วัตถุระเบิดเราจะไปเก็บกู้วัตถุระเบิดมันก็ขวาง แถมแอบลอบวางเพิ่ม นะครับ เราก็ไม่ได้ไปอวดดื้อถือดีกับสหรัฐอเมริกาครับ